ยงรถด่วนขบวนสุดท้าย ได้ฟังยิ่งแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาด พี่จะ ลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิราศ ดังทุกสายฟ้าฟาด หัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งลินลดหยดช้ำ อาบนองสองปลางชุ่มช่ำ เออล้นท่วมท้น ดวงแก้ว หัวใจสั่นวิว เมื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงบูดลอดดังแวว ฟังแล้วมันบาดใจ พี่จ้า น้องขอลาก่อน ลาแล้วแค่หา ห้องนอน ที่เคยพักผ่อนอาศัย น้องเป็นผู้แพ้ แพ้รักสุดหักห้ามใจ คืนอยู่ดูหน้าพี่ไป น้องคงช้ำใจตายแน่พี่จ๋า เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย ดอกเตือนเหมือนกำหนดหมาย อาบน้ำตาไหล น้องหน้า ขอ อำลาแล้วดวงแก้วมณีล้ำค่า หากว่าแม้นชาติหน้า มีจริงค่อยเจอ กัน ค่อยสิออมมัน ออมเนื้อ ออมเนื้อใส่ บักสามกีบ ออมเนื้อขมๆออมขมไหมจ๊ะ ออมขมอันนี้บีบีพี่ตามาให้ตั้งแต่อุปซาลา พี่ตาเราอยู่อุปซาลา เรามาเอาเราไปเมืองไทยเราเอามาสิแล้วก็มาแบ่งให้ บี ก็สิอมเนื้อพี่น้องใส่กระชายหลายๆใส่กระชายหลายๆใส่ใบมะกรูดหลายๆไปที่นี้ค่ะ หนึ่งเขาแล้วก็สิอมเนื้อบ่ได้ไปเฮ็ดงานเขาก็มาเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่งสิล่ะค่ะ ยายนีบ่ได้เปลี่ยนไปเลยค่ะ บางยายนีบ่ได้บ่ได้เปลี่ยนไป คือเก่าปกติไม่มีอะไรค่ะ เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปค่ะ อาจจะเป็นตอนนี้อาจจะสวยขึ้นแค่นั้นที่เปลี่ยนไปปอบสวยขึ้นก็ไม่ได้แปลกก็ให้สวยน้ำแน่เลยที่เถาตายสิบ่ได้สวยน้ำเขาพี่น้องเลยก็สิออมเนื้อจะไปกินกันข่อยอยากกินออมเนื้อมื้อนี้ออมเนื้อก็บ่มีหยังดอกมื้อนี้ข่อยบ่ได้เตรียมพร้อมว่าสิเฮ็ดคลิปออมเนื้อคลิปนี้คลิปทักทายร้องเพลงก็ร้องไปใส่บ่เป็นหรอกนอกจากเพลงกันอ่าเก่าๆเพลงกันนั่นนั่นแหละเหมือนดังโมลาที่เล่นไฟเหมือนนางกากีที่ไปกับครุฑรูปงามไปสู่วิมานชิมพลีไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยมีดาบสองเล่มให้เธอเลือกใจนางโมลาเลือกฆ่าผัวได้ยินเรื่องราวแล้วเศร้าใจไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นเช่นนางโมรา <laughs> โมลาโมลากากีสิกินอ่อมเนี้ยใส่บีควายโอเคนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะหัวกระแสบพี่น้องกินข้าวกระแสบจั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 บ